สวัสดีเจ้ามาพบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า
ถ้าจี้บอก
วันนี้ เออ วันนี้น้องๆนะเจ้ามาช่วยกันเก็บมะเขือนะเจ้าทั้งหมดเนี่ยเจ้าเนาะมันออกหนักขนาดเลยน้องเบญจะเอาไปลวกนะเจ้าแล้วก็แช่ช่องฟิตเอาไว้กินตอนหน้าหนาวเจ้านี่เจ้ามาเก็บมะเขือเจ้ามาช่วยกันเก็บมะเขือเจ้า
เดี๋ยวมันจะแตก
นี่
ตามโทรศัพท์
<laughs> นี่เจ้าป้าดผู้มันอย่ามาออกลูกดกขนาดนี้
อันนี้ยังน้อยอยู่ก็
เราพอเก่านี่เรามันดกแล้วผู้ ป้าดเพื่อนทั้งลุงป้านาพอแล้วมันบ่มีใบเลยเจ้า
มันมีใบใช่ไหม
<laughs> ใบบ่มีมีแต่มะเขือนี่เจ้ามะเขือมันออกดกขนาดมันเป็นสีเขียวบ่ได้นะเจ้าเนาะ นี่เก็บหมดเลยผู้เนี่ย
อันนี้ก็เก็บหมดเลยก็
เออหมดเลยถ้าไม่เอามันจะแก่แก่แบบอีกกับแก่ป่ะน่ะ
บอกเก็บไว้ไว้กิน
ไป เจ้ามะเขือ ที่มันออกลูกดกจี้นะเจ้าเพราะว่า เฮาเด็ดใบมันนะตัวเนาะ โอ้ตายละ
พอหมดแล้ว มันจะมาเก็บผักบุ้งเลยเหรอ
แล้วพอแมงสุดแล้ว
อันนี้เก็บไว้กัน ฮะ
อืมแม่งนี่ ก้านใหญ่เลย
แมงน่ะกระสุนขนาดนัก
ปากพี่
เฮ้ย
นี่จะมาช่วยกันเก็บมะเขือนะเจ้าเนาะ
นอนมั้ยเนาะ
อันนี้กระสุนขนาดนั่งนั่งใกล้กันนั่งนะผู้
ปากพี่ด้วยเนาะ
พาดบอลเย็นนี่
ผัดโอ้ยผู้ว่าบกินจะกินพัดบบัวพอเหมาะ <laughs> นี่นี่ ไอตัวนี้เราเอาก็
เอามือกินเองมองว่า อ๋อเอ๊ะ
นี่เจ้ามะเขือน้องเบญออกลูกแล้ว
อันนี้ไง
ดกขนาดนักเลย ดกแท้ๆนะผู้เนาะมะเขือขาวนี่จะดกกว่ามูเลยนะเนาะ
เอาข้าวไป
นี่เจ้ามาช่วยกันเก็บ นะ อันนั้นไปจะมาเก็บเอานะ
เก็บไว้กินพวกอ่ะ
แล้วเก้าต่อมาหยังยังมาออกขนาดนี้วะแล้วเก้าหน้าเดียว <laughs> เก็บหมดเลยผู้เนี่ย เก้าต่อมาหยังเนาะผู้เนาะ นี่เจ้าความสุขของน้องๆนะเจ้าเนาะโอ้โห มันดกขนาดหน้าหนาวนี่คือแบบว่าหน้าหนาวนี่คือบ่ได้ซื้อกับข้าวเลยนะเจ้าเขาก็จะลวกลวกลวกแจ่ช่องฟิตไว้นะเจ้าเอาไว้กินตอนหน้าหนาวปาดเงาเต็มเลย
นี่มาเก็บกัน
นี่เจ้าดอกพอแล้วพอมันดกแล้ว อันนี้เขาห้องมะเขือเจ้าพระยามั้งตัวนี้
อืม
ว่าไปเลย
เนี่ย ใช่
มะเขือเจ้าพระยาต้องเป็นสีเขียวอ่ะ
บ่ใจแล้วนะเขาห้องมะเขือเปราะเนาะ
อืม
มะเขือขาวน่ะมะเขือนี่เจ้าพระยามะเขือนั่นห้อง
อันไหนเจ้าพระยาอันนี้เจ้าพระยาเจ๊
มะเขือเปราะ นี่เจ้า
เขียวแดง
เคยเห็นก่อน
ไม่รู้ มะเขืออย่างมะหัว
เขียวแดงมะเขือ
เป็น เป็นสีเขียวจี้แต่ออกแบนๆเนี่ยแล้วก็จะออกกลมๆอ่ะ อันนี้กลมรีอ่ะ
มันมันกลายพันธุ์มั้งละตัว แก้วเลยผู้
มันได้จู
บันเล็กกะก้าตัว เอานุ่มๆนะกะ โอ้ย โอ้โห นี่เจ้า โอ้โห
เต็ม
ฮะ ผลผลิต
ได้กี่ถุง
ฮะ เก็บผูก
นะ
เก็บมาเลยน่ะนั่นนั่นนั่นมาเจน้อยนะแกนนั่นหมออันน่ะ
เนี่ยนะ
เออนับ
น้อย
น้อยไม่ต้องเก็บหรอก
จ้า ตัวพอกิ่งนี่เหรอ กิ่งนี่ ค่ะกิ่งหนึ่งเนาะกิ่งหนึ่งสามอันอ่ะ
นี่เจ้าความสุขของน้องๆนะเจ้าเลิกงานก็มาช่วยกันเก็บผักเก็บมะเขือนะเจ้าเอาไปแช่ช่องฟรีซอย่างเดียวเจ้าเก็บไว้กินตอนหิมะตกนะเจ้าเนาะประหยัดสตังค์นะเจ้าเนาะคลิปนี้น้องๆก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้าน้องเบสขอตัวเก็บมะเขือก่อนเจ้าฝากแชร์คลิปให้จิมเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆเจ้าสวัสดีเจ้า